สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพสร้างมาตรฐานอาชีพให้กับสังคม ให้การรับรองสนับสนุนฝึกอบรมสมรรถนะกำลังคน ให้สมเป็นมืออาชีพ
สวัสดีครับ พบกับการพัฒนากำลังคนในเมืองให้เป็นมืออาชีพเฉพาะทาง เสริมจุดเด่นของพื้นที่ให้เป็นเมืองแห่งมืออาชีพ by สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ วันนี้นะครับ แอมจะชวนคุณผู้ชมนะครับ ไปกันที่อีกหนึ่งตลาดนะครับ ซึ่งเป็นตลาดที่มีขนาดกำลังดี ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปที่สำคัญนะครับ มีสินค้าหลากหลายมากมายนะครับ และเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมของอาหารสตรีทฟู้ดเลย และที่นี่นะครับ ได้รับการันตีจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ เรียกได้ว่าที่นี่เป็นเมืองแห่งมืออาชีพสถานที่หนึ่งเลยครับ นั่นก็คือตลาดเสรีไทยนั่นเอง เอาเป็นว่าในตลาดนี้จะมีอะไรไปชมกันเลยครับ
ตลาดเสรีไทยแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณเสรีไทยซอย 7 แม้จะมีขนาดไม่ใหญ่เกินไปนัก แต่ก็มีร้านอาหารอร่อยชวนลิ้มลองมากมาย ซึ่งแต่ละร้านแต่ละจานดูสิคะว่าน่าทานขนาดไหน บอกเลยค่ะว่าตลาดเสรีไทยจะเป็นอีกหนึ่งเมืองแห่งมืออาชีพ ที่ยึดหัวใจคุณผู้ชมได้อย่างแน่นอนค่ะ
เพราะเราใช้ของที่มีคุณภาพทำให้ลูกค้าเชื่อถือเรา
ร้านเรามีมาตรฐานสะอาดปลอดภัยค่ะ ได้การรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพค่ะ
ซึ่งการเป็นเมืองแห่งมืออาชีพในด้านอาหารสตรีทฟู้ดแบบนี้ ต้องบอกว่าสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ เป็นหนึ่งหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญอย่างมาก ในการเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนากำลังคนในตลาดทำให้มืออาชีพด้านสตรีทฟู้ดค่อยๆเพิ่มจาก 1 เป็น 2 จาก 2 เป็น 4 จาก 4 เป็น 8 มากร้านมากมืออาชีพเข้า ตลาดเสรีไทยจึงกลายเป็นเมืองแห่งมืออาชีพที่เต็มไปด้วยมืออาชีพในด้านอาหารสตรีทฟู้ดและไม่ว่าจะมากี่ครั้ง รสชาติและคุณภาพของอาหารก็สามารถการันตีความสะอาดและอร่อย เพราะแต่ละร้านล้วนผ่านการประเมินจากเชฟมืออาชีพ จึงมั่นใจได้เลยว่า แม้จะเป็นอาหารริมบาทวิถี แต่ทุกร้านดำเนินกิจการตามหลักเกณฑ์มาตรฐานของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพที่สะอาด ปลอดภัย และที่สำคัญที่สุดก็คือ อร่อยมากๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับกับตลาดเสรีไทยที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะครับได้เข้าร่วมพัฒนากำลังคน และผลักดันให้เป็นเมืองแห่งมืออาชีพ ต้องบอกเลยนะครับ ในตลาดแห่งนี้ร้านไหนที่มีตาสัญลักษณ์มืออาชีพ จากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ก็มั่นใจได้เลยแหละครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับสามารถได้ริมรสความอร่อย และมีมาตรฐานของความเป็นมืออาชีพอย่างแน่นอน วันนี้แอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในเมืองแห่งมืออาชีพ by สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ และพบกันสวัสดีครับ
ให้สมเป็นมืออาชีพ